เพื่อนๆครับ เพื่อนๆรู้หรือไม่ครับ วันนี้ผมมีคำแนะนำนะครับ สิ่งที่ควรระวังนะครับ ยามฉุกเฉินอาจเกิดอันตรายได้นะครับ จากเจ้าถุงลมนิรภัยรถคู่ใจของเรานะครับ อย่าลืมนะครับว่าอุบัติเหตุเกิดได้เสมอนะครับ และอุบัติเหตุไม่รู้ว่าจะเกิดกับเราหรือไม่นะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไง เราควรระวังอะไรบ้าง ติดตามได้ในคลิปคนผม
สวัสดีครับทุก
เอ็ม ฮอนด้า นะครับ กับช่อง เอ็ม ฮอนด้า และสาระน่ารู้ในรถยนต์นะครับ ก่อนไปรับชมคลิป อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อไปนะครับ นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับ ฮอนด้า มีทั้งหมดถึง แปด ลูกแล้วนะครับ ถุงลมโอ้โหเยอะมากนะครับ เพื่อเป็น safety ให้เรานั่นเอง เพราะอุบัติเหตุเกิดได้เสมอครับ และไม่รู้ว่าอุบัติเหตุนั้นจะเกิดกับเราหรือไม่นะครับ ฉะนั้นเราควรระวังนะครับ ผมเลยมาแนะนำนะครับว่าสิ่งที่ควรระวังกรณีฉุกเฉินนะครับ มันเกิดอันตรายกับเราและผู้โดยสารได้นะครับ ว่าเราควรระวังนะครับสิ่งที่ควรระวังอันดับแรกนะครับนะครับ
เรามาดูเลยอะไรบ้าง
หลายๆท่านไม่รัดเข็มขัดนิรภัยนะครับ ไม่รัดเข็มขัดไม่ว่ายังใช้หัวเสียบหลอกเข็มขัดนิรภัยอีกด้วยนะครับโอ้โห อย่าลืมนะครับ เจ้าเข็มขัดนิรภัยนี้ก็ทำมาเพื่อตรึงเราให้อยู่กับเบาะนั่งนะครับอ่าเพราะเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับชนปึ้งขึ้นมานะครับ เจ้าถุงลมมันมีแรงกระทำมาหาเราครับ ส่วนตัวเราหากไม่รัดเข็มขัดนิรภัยนะครับ เราก็จะกระเด็นไปข้างหน้าครับสองแรงเสริมกันนะครับ เจ็บหนักนะครับ <laughs> ฉะนั้นเป็นไปได้รัดเข็มขัดนิรภัยนะครับ เวลาชนปุ้งนะครับ ถุงลมมันระเบิดออกมา ตัวเราตรึงอยู่กับเบาะนะครับ ฉะนั้นมีแรงกระทำมาหาเราแรงเดียวเนี่ยลดอาการบาดเจ็บและเกิดอันตรายที่บาดเจ็บร้ายแรงได้นะครับอาผ่อนหนักเป็นเบานั่นเอง
ดูสิ่งที่ควร
ระวังอีกหนึ่งอันนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือห้ามนำสิ่งของมาวางบริเวณคอนโซลหน้าซ้ายนะครับ เออนะครับ หาไอ้พวกเพชรอะไรต่างๆ มาติดอยู่บริเวณพวงมาลัยที่เรากดแตรนะครับ เพราะบริเวณนั้นนะครับมีถุงลมนิรภัยบรรจุอยู่นะครับบางท่านเนี่ยเป็นโลโก้ ฮอนด้า นะครับไม่สวยเปลี่ยนใหม่เอาเพชรมาติดที่โลโก้นะครับ เวลาถุงลมมันระเบิดปึ้งออกมานะครับไอ้พวกโลโก้ที่เราติดไอ้พวกเพชรที่เราติดสวยๆงามเนี่ยมันกระเด็นเข้าหน้าเรานะครับ เกิดอันตรายได้นะครับ และนะครับสิ่งของที่เพื่อนๆเอาวางไว้ที่คอนโซลหน้าซ้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระก็แล้วแต่นะครับ สิ่งของตุ๊กตานะครับ บางท่านเนี่ยเอาตุ๊กตาพวกเป็นเซรามิกนะครับ เป็นพระเนี่ยไปวางไว้ในบริเวณคอนโซลหน้าซ้ายบริเวณนั้นนะครับ มีถุงลมฝังอยู่นะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนขึ้นมาถุงลมระเบิดนะครับ สิ่งของที่เราวางไว้นะครับ มันจะกระเด็นเข้ามาหาเราหมดเลยนะครับ ถ้าคอนโซลหน้าซ้ายก็ด้านผู้โดยสารละครับ โดนเต็มๆนะครับผม <laughs> ยิ่งถ้าเป็นภรรยาเราเนี่ยไม่เหลือครับ <laughs> วางแผนฆ่าภรรยา นะครับฉะนั้นไม่ควรมีสิ่งของวางอยู่บริเวณคอนโซลหน้าซ้ายนะครับหรือคอนโซลหรือบริเวณตรงปุ่มกดแตรตรงกลางพวงมาลัยนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่ถุงลมนิรภัยอยู่นั่นเองนะครับอันนี้ก็ควรระวังเพราะจะเกิดอุบัติเหตุกับเราได้คือนะครับเวลาขับรถเราไม่ควรใส่สิ่งของเอาไว้ที่ตัวเรานะครับโดยเฉพาะผู้ขับขี่นะครับเช่นนะครับปากกานะครับหลายๆท่านนะครับปากกานะครับเสียบไว้ตรงกระเป๋าตรงนี้นะนะครับเวลาเราเกิดอุบัติเหตุถุงลมทำงานนะครับมันมีโอกาสนะครับถุงลมมากระแทกปากกาและเสียบจึกเข้าไปตรงนี้ได้นะครับผมจะอันตรายนะปากกาอะไรพวกนี้ก็ถอดออกวางไว้นะครับไม่ต้องมาใส่ในกระเป๋านะครับและนะครับไอตัวคีบผมครับอ่านะครับมีหลายๆเคสนะครับคุณหมอเขาบอกว่าคีบผมนี่เป็นอ่าเป็นเงี้ยงๆคีบผมอย่างเงี้ยครับปึ๊กนะฮะเวลาถุงลมมันระเบิดนะครับมันกระแทกเราอย่างเงี้ยมันเจาะเข้าไปในกะโหลกเราได้นะครับผมฉะนั้นอันตรายนะพวกสิ่งของนะครับปากกาเครื่องประดับอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ก็ถอดวางไว้ครับเผื่อเกิดอุบัติเหตุมันจะได้ลดอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับพวกนี้จะได้ไม่ไปทำร้ายเราแทงเรานั่นเองนะครับนี่คืออีกหนึ่งสาเหตุ
สิ่งที่ควรระวังก็คือ ไปนะครับเป็นสาเหตุสุดท้าย
ที่ควรท้ายที่จะแนะนำนะครับสำหรับเด็กนะครับหลายๆท่านมีเด็กนะครับควรให้นั่งคาร์ซีทนะครับและไม่ควรให้นั่งเบาะด้านหน้านะครับอ่านะครับเบาะด้านหน้าที่ไม่อยากให้นั่งเพราะอะไรครับเพราะเวลาเด็กมันนั่งเบาะหน้านะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับมันจะทำให้ถุงลมนิรภัยอัดไปกระแทกเด็กนะครับเด็กมันยังอ่อนอยู่นะครับ <laughs> เด็กมันยังเอ่อเขาเรียกว่ายังไม่แข็งแรงนะครับเจอถุงลมกระแทกไปอาจจะเกิดกระดูกหักได้นะครับอ่าไม่เหมือนคนโตกระดูกมันใหญ่แข็งแรงกว่านั่นเองนะครับและควรให้นั่งคาร์ซีทนะครับถ้าเป็นเด็กเล็กนะและคาร์ซีทควรติดตั้งอยู่เบาะด้านหลังนะครับผมไม่ควรติดตั้งเบาะด้านหน้านะเพราะมันจะโดนถุงลมกระแทกนั่นเองครับอย่างน้อยๆเพื่อความปลอดภัยกับคนที่เรารักและลูกของเรานั่นเองนะครับหมดนะครับว่าสิ่งที่ควรระวังนะครับยามฉุกเฉินอาจจะเกิดอันตรายกับเราได้เกี่ยวกับเจ้าถุงลมมันระเบิดออกมานะครับอ่าเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยยังไงสอบถามพูดคุยกันได้นะครับด้านล่างคลิปในช่องคอมเมนต์ผมจะอ่านทุกคำถามและตอบทุกเมนต์แน่นอนกับสาระในรถยนต์ที่นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนก็ต้องแพ้ลาครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นรายละเอียดทั้งหมด